ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด ชาแนล นะคะ หลังจากกินข้าวเสร็จแอดก็ มาล้างเห็ดนะคะ มาทำความสะอาดเห็ด
ใช่
ใครต้องการเห็ดสั่งมาเลยนะคะ
สายด่วนมาเลย
สายด่วนมาเลย ตอนนี้เรามีแล้วนี่เป็นกิโลเลย
ใช่แล้ว
นี่ถ้าใครสั่งรอบนี้เนี่ยมีแต่ เด็กอนุบาลนี่
มีแต่ไข่มีแต่ไข่
หนูเอาเทน้ำในนั้นทิ้งหน่อยนะไอ้แล้วก็เปิดน้ำกันนะแล้วหนูไปเอากระมังดำนะเปิดน้ำไว้ใส่เด้อ
โอเค
ไปเอาเกลือกำหนึ่ง
ดีอย่าพูดเยอะพี่ว่าชอบดีกำลังนั่งอยู่นะ
แต่ว่าเห็ดที่ลูกค้าสั่งก่อนหน้านี้เรามีพร้อมแล้วนะคะเนาะ พร้อมที่จะไปส่งให้แล้ว
พวกนี้ตอบมา
มา มา
เห็นไหมคันล่มเห็นไหม
อุ้ย นี่ ย่าไม่เจอนะเราไอ้ย่า
เรียกปุ๊บ
ดีใจขึ้นมาทันที
หนูใส่แบบนี้ไปเลย
จีจี้ มาเร็ว จีจี้ มาไหน จีจี้
วิ่งเลย
วิ่งหนีเลยตะมาตะตะ มานี่แล้วตะมารักกันเร็ว
ตาไอ้แกหยอกหมาแรงไงหมาเลยกลัว
เออไปแล้วไปแล้ว
ไปไหนวิ่งหาพ่อเหรอ
อืมเรียกตาตา
ไม่ได้ รักตัวอื่นไม่ได้นะจ๊ะ
คุณตอนบอก
พรุ่งนี้วันพระวันนี้ต้องสอดคน
โรงเรียน
ร้อย
รักแกดีเวีย
กินเห็ดทอด
มาทุกวันพระเหรอ
ไป
เอดิสอร์ท
เออเกมกลับบ้านทุกวันพระนะ
ไม่เป็นไร
กลับบ้านทุกวันพระใช่ไหม เนาะ
อืม
อืม
เดี๋ยวทำให้นะ
ไม่เป็นไร
อันพี่ชายผมอะนะ
ไอายุยมึงเนี่ยนะ
เราทำเห็ดไม่ได้ถ้าทำเห็ดก็หากิน
ทำไมล่ะ
เอาบอกไว้
อืม แมงวันอะไร
ไปทำตกต้มตก
ไปขุดเห็ดแล้วมาดูกล้องให้หน่อยนะแต่ว่า
อันนี้หมาเนี่ยพี่จี้บ่เนี่ย
ฮะ
อ้าวตา ตาดีเลย
มาแล้วมาแล้ว
วันนี้ไม่ได้เห็นนานเลยตาเนี่ย
เจอนั่นเข้าไป นอนเป็นฟิน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งค่ะทุกท่านหลังจากที่เราทานข้าวกันเสร็จนะคะเราก็เก็บถ้วยเก็บจานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาจัดการนะคะผลงานที่เราไปหาเมื่อเช้านะคะทุกคน
หลงยังไงลูก ฮะพี่พ่อเรียกไปไหน
นี่เดี๋ยวให้ไปชมก่อน นี่ ของพี่แดงก็ไม่รอช้าอู้มีแต่ไข่
มีแต่เห็ดละโงกบาน ใช่ใครซื้อนี่โชคดีมากเลยนี่
ไข่เต็มตะกร้าเลย ใคร
สิบล้าน
ซื้อชุดนี้
ใช่
โชคดีมากเลยนะทุกท่านดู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 
ปุ๊บจีบใส่สองครั้งเองนะหายเลย
ดูสิดูสิ
ฉีดแบบสเปรย์ใส่อะตอนที่มันหลับตา
เออเออ ไม่กินนม
เฮ้ยหมามันจะกินเนาะ
อร่อยแน่ชุด
ถ้า
อุ้ยโทรศัพท์
นี้
เราวางขายข้างทางนี่เขาแย่งกันนะ
ตก ของใคร ผมว่าเรียบร้อย
อื
รุ่นนี้น่ะ
ม อือหือ
ยิ่งเห็ดละโงกเหลืองยิ่งแย่งกันเลย
เหมือนตรงนี้เรียบร้อยอยู่
เดี๋ยวหนูจะเอาจะจะไปขูดเท้าเห็ดปวกก่อนเนาะได้เห็ดปวกมาหย้อมหนึ่ง
เมื่อกี้มันทนอยู่
หมูหนึ่งเนาะ
ไม่ถลอกเลย
หย้อมหนึ่ง
อืม
แต่ว่าเลียมเลียมมาที่
ไม่มันตก
ใช่
หลายหลายรอบแล้วล่ะ
มันตกใส่ถังน้ำก่อนเมื่อกี้อะ
อุ้ยเนี่ยคิดถึงตรงที่เราไปหนองผือเนาะ
ถ้าไม่โดนถังน้ำก่อนน่าจะเละอยู่
อยากไปหนองผือเมื่อเช้าได้ไปนู่นเฉย
เยอะมากเลยนะหนองผือน่ะถ้ามันออกในป่าใหญ่นู่นน่ะ
รอปลดประจำการ
เราไปเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะมา
ตกใจหมดเลย
ไม่ได้มีอาหารก็แย่งกันเนาะ
ตกใจหมดเลยเหมือนกันนั่นแหละ
เดี๋ยวเช็คของผมเช็คของ
ใครจริงๆวะ
หืมพี่ชายเปล่า
ดูว่าแก้วมันยังคมอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้ ไม่ใช่อ่ะ
ไม่มีอาหารแต่ก็ยังแย่งกันได้
เออเรารู้สึกเป็นห่วงจังเลย
เป็นของใครเหรอ
หืมต้องต้องไปดูไหม
ไม่ปกตินะพี่น่ะมันไม่เคยห่างโทรศัพท์เลยนี่โทรหาก็เป็นร้อยแล้วไม่รับโทรศัพท์เลย
เฮ้ย
แบตหมด
นี่แหละหัวข้อใช่ไหมนี่แหละหัวข้อ
อืมเป็นห่วงมากเลยเพราะว่าพี่แดอะโทรหาพี่ชายตั้งแต่เช้าเช้า
เป็นร้อยสายแล้วตอนนี้
จนตอนนี้นะคะยังไม่ได้รับสายเลยตอนนี้พี่แดก็เป็นห่วงมากๆเลยแล้วก็ใจไม่ดีแล้วนะทุกท่าน
ใจไม่ดีแล้ว
คอย คอยแต่โทรศัพท์นะคะตอนนี้ผวาไปหมดแล้วว่าใช่พี่หรือเปล่า
ใช่อะไรอ่ะ
อะ
ติ๊ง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 ไง
ก็ที่แชทมานะใช่พี่หรือเปล่า ใช่พี่ชายหรือเปล่า
น้องยังไงลูก
บ้านไหมนะ หายไปแล้ว
ยางพาไป
ถ้าว่างแล้วเดินมาดูให้หน่อยนะ
เออเข้าบ้านแล้วเคย หายางข้าง
โอ้ย
เยอะเลย
เข้าไปมาเขาจะเขาจะรับไม้นะ
นี่
ลงไปนะ
เห็ดปวก
แสงมุมนี้ได้หรือเปล่าไม่รู้
ขึ้นไป
อ้าวไปไป
เดี๋ยวหาแสงให้ก่อน
มุมนู้นก็ได้
เขาไม่ได้กี่นาทีแล้วดูให้หน่อยครับ
ของพี่เดย์หกนาทีครับ
อืม
เดี๋ยวนี้ข้ามสะพานเหล็กก่อนนะ
นี่แสงมุมนี้น่าจะได้อยู่
ได้ไหม
ได้ นี่เราจะได้เห็นแม่ครัวสองคนเลย
ได้แล้ว เห็ดปลวก ไปจัดการกับเห็ดปลวกก่อน
พี่เดย์นั่งหันหลังให้กล้องตัวเองเลยเหรอ
ให้ชมบรรยากาศ
กลัววอออกกลัววอออก
อ๋อ โอเคโอเค นี่นี่คลิปนี้ stop ไว้อยู่เหรอ
อ้าวเจ้าสต๊อปเมื่อกี้หรือเปล่า
อ่ะ เริ่มงานกันต่อครับผม
ได
ตอนนี้พี่เดย์ก็ขูดเห็ดไปก็
้
พะวงไปนะเป็นห่วงพี่ชายนะผมเพราะว่าติดต่อไม่ได้
ใช่ติดต่อไม่ได้เลย
ปกติจะโทรมาแต่เช้าให้ไปเอาเห็ดไง
อืมปกตินะจะโทรมาแต่เช้าให้ไปเอาเห็ด
วันนี้แปลกๆโทรไปก็ไม่รับเลยตั้งแต่เช้า
เสียงลมอาจจะเข้าต้องขออภัยด้วยทุกท่านนะลมแรงมากเลย
ไม่ได้เอาได้
ลมแรง ของพี่แดงเอากี่นาทีครับ
พอก็ได้ครับ
เจ็ดนาทีเอง อ่ะปิดคลิปเลยครับ
แต่ละคน
กัปตันดัมซิ่งปิดคลิปให้ช่องคนบ้าเห็ดชาแนลนะครับผม